อ่านะครับ กลับมาที่หลังจากผมเฟลไปอย่างหนัก ลืมกดถ่าย แต่ก็ได้เท่านี้แล้วอะ เอิ่มเรียกไงทีนี้ ทริปที่อันนั้นก็เฟลไปแล้วอะน้องเนยไม่รู้อะ เออเฟลก็เล่นต่อกันเลยดีกว่า อ่านะบ้านเราก็อยู่ห่างจากป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ ร้อยร้อยกว่าบล็อก ไปยังไม่ได้นอน save เลย โอเค แล้วก็ตัดไม้ไปนะฮะ เสียงซ้อนก็ไม่เป็นไรนะฮะ คือว่าผมอัดในห้องที่ไม่ใช่ห้องตัวเอง ห้องส่วนรวม จึ๊บจึ๊บ โอ้ดีมากเจ้าแกะน้อย สักวันฉันจะล่อแก อ่ะฮะ ล่อไป แล้วก็ตัดไม้ของเราไป เสียงซ้อนก็ขออภัยนะฮะ กว่าจะเปิดคอมได้กว่าจะได้อัดแต่ละรอบผมมีกอด อ่าหลังจากที่ได้ดูคลิปแรกของผมไปแล้วก็ ปลูก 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 หนึ่ง สอง สาม โอเค วีอาโซตอนใหม่ก็เพิ่งออก โอ้ my god เป็นการขอโทษแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ นอน หลับตาลงก็เห็นแต่บ้านตาตื่นเช้ามากันเจอ อ่ะฮะเราไม่ค่อยอยากให้มอนเกิดนะช่วงแรกนะอันตราย บ้านกัน เราก็ไปดิกหินต่อ เอ้ยไม่ได้ทำ กดอะไรเนี่ย เอาแล้วเอา เราก็ทำนา
พี่อองอัดอยู่หรือเปล่า
อัดอยู่ อืมโอเค
จบ จบโคตรไวเลย พี่ออง ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่ ผมยังเล่น minecraft เหรอ เสร็จยัง
ยัง อ่านะเอ้ยสัตว์เลี้ยงตัวน้อย ใจเย็นๆอีหนูมานี่ อยู่ไหนอะ เออลงมาลงมาลงมา ไม่ต้องถามไถ่อะไรทั้งสิ้นเออมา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  ทางตันแล้วอีหนู อ่า เยี่ยมมากจาก creeper นี่ฮะเครื่องทุ่นแรงแบบ leonnekung นี่คือที่ของเรา
รหัสอะไร
สี่เก้าสาม เสียงซ้อนไปหน่อย ก็ เออ ขุดหิน เราอยู่ในช่วง ยุคไม้ แล้วก็เอาชีวิตรอดตามภาษา สมัยชาแนล ทุบซีดไปจะได้ไม่ต้องฆ่าหมู ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าต้นไม้ไม่หลุด กลัวมอดเกิด ก็โคนต้นไม้ไปเงียบจังเลยที่นี่เนี่ย ก็โอ้โอ้นี่นี่นี่ ผมตัดไม้ต้องการนี่ฮะ sapling ตุยตุย ทุบหญ้าไป ปัก ปัก เรามีโปรเจกต์นะว่าจะไปเกรียนเซิร์ฟคนอื่นนะ ตั้งแต่ผมเป็นมนุษย์ถึงครั้งนั้นก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป อืม นี่ก็ใช้ไปปุ๊บ เก็บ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  แอปเปิลนิ้วยำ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  I like some apple อร่อย ตื้อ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  ทำประตูสองบาน ฟืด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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตึก ตึก โอเคดูดีหน่อยนะ แล้วก็ไปตัดไม้ต่อ อ๋อแอปเปิ้ลดอกกุหลาบวัด โอเคดีขึ้น โอ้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  ไม่ได้เล่นกับริวนานเบยนี่ โอ้ creeper โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งระเบิดตรงนี้ creeper เข้าใจ ตรงนี้ creeper ตรงนี้เออฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ โอเค ปุ๊บป้องอ่าใช้ได้ใช้ได้ นี่แหละคุณค่าที่คุณคู่ควร ขี้เกียจขุดหินนะฮะ อึ๊บ ใครฮะ เออใครเอ่ยใครเอ่ย เราไม่ว่างคุยฮะ ปุ๊บมานี่ มานี่ โอ้ ไม่ไปฮะมันระเบิดไปแล้วก็เก็บหินฮะ อ่าฮะแค่นี้ฮะไปครับไปขุดได้ครึ่งชุดแล้วฮะ creeper ระเบิดอย่างเดียวได้ครึ่งชุดฮะทิ้งอุปกรณ์ไม้ไปที่นี่ฮะโอ้อุปกรณ์หินมา อุปกรณ์หิน Let it go Let it go Let it go คลิปมาไรเดอร์อัพไปก็มีไม่มีใครดูเบอร์อีกกำคลิปสั้นไปวะ โตตรงไหนไม่โตโตข้างต้นไม้ โตข้างบ้านโอ้โตโอ้ my god ฟึบ ฟึบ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บลิอัมปึ้ม นี่ก็ อ่ะโอเคสวยงาม ตุ๊บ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  คลิปนี้ภารกิจที่เราจะทำคือ Cocoa bean เราต้องการ cocoa bean มาปลูกอยู่บ้านจะได้ทำคุกกี้กิน เฮ้อต้นไม้นี่จะโตได้โตดีแฮะ รู้สึกว่าอยู่นี่จะมี สัตว์เลี้ยง ปุ๊บปุ๊บไต่เชี่ยวชาญแบบทาซานโอ้ โอ้โอ้ใจเย็นคอม intro ใหม่ริวยังไม่ส่งมาให้เบอร์ โค่นต้นฮะ ฉับฉับคาราเต้ฉับฉับ ฉับ ฉับ ฉับไม้สีส้มผมไม่ค่อยชอบอะ โอ้แหลก โอ้รู้สึกแหลก ต้องรีบออกจากดงนี้ให้เร็วที่สุดฮะ ต้นไม้ jungle แค่นี้ไม่พอหรอกฮะถ้าเป็นในเซิร์ฟแล้วก็นะ โอ้โห อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ตายอยู่ jungle ตัดต้นใหญ่ต้นเดียวไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
พี่ออมพี่ออมชอบอะไรบ้าง
อึ๊บ อึ๊บสับสับ แล้วก็สับ โอเคมืดแล้ว
โอ้ยพี่ออมพี่ออมพี่ออมเป็นบ้าหรือเปล่า
เย่เย่ จะว่าไปบ้านเรา โอ้หมู ฉันขอโทษนะเจ้าหมู แต่นี่มันคืนแรก <laughs> I want to play a game หมูน้อย หมูน้อยฉันมีอะไรจะบอก I want to play a game หมูน้อย อะไรอะไร โอ้ความรู้สึกนี่มัน โอ้แล้วบ้านโอ้ โอ้ นี่ไม่ใช่บ้านใช่ไหม เออบ้านเราอยู่ไหนวะ โอ้โอ้ได้ไง home home ขอบใจนะเจ้าหมู creeper ไม่ ตึ๊ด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  โอ้ my god วิ่ง Rion run. Uh, uh, this is my home. You don't coming in my home. Go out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 . Sleeping. โอเคนอน
ถามยายแล้วว่าสองทุ่มยัง
ไอ้จะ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 หน่อยโอ้ยโอ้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 หมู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  เฮ้ยนั่นพักพวกนี่นะ จะช่วยไหมเพื่อน อุ้ยอย่า อย่ามาใกล้บอกว่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไง โอ้อย่ามาใกล้ เย้ เอาละบ้านเราก็เสร็จไประยะหนึ่งฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ